ถัดมากรณีเจ็ด เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงนะคะเจ็ดสิบสอง ชั่วโมง อุบัติเหตุ ก็จะมีส่วนที่เกี่ยวข้องนะคะ ก็คือส่วนที่ U-Pay Plan U-Pay Plan เราต้องระบุนะคะ เป็นกรณีอุบัติเหตุนะคะ ไม่แจ้งโรงพยาบาลต้นทางแล้วนะคะ U-Pay Plan ก็จะเป็น เก้าสิบห้า โรงพยาบาลผู้รักษานะคะ เราโรงพยาบาลราชวิถีรักษาหนึ่งหนึ่งเจ็ด เราเป็นผู้รักษาเราก็ใส่หนึ่งหนึ่งสี่เจ็ดสอง เราไม่ใช่เป็น main ไม่ใช่ super ไม่ใช่เป็นเครือข่ายก็เติม X แต่ถ้าหากว่าเขามา admit นะคะ เกิดอุบัติเหตุที่โรงพยาบาล sub เราเป็น sub ของโรงพยาบาล main เราก็ใส่ B ไปนะคะ อันนี้คือ Other Claim หลังจากนั้นให้มาบอกใน Co-insurance ด้วยนะคะ Co-insurance กรณี เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงนะคะ ให้ใส่ S S E M เจ็ดสิบสอง ตรงนี้ไม่ทราบ ค่าห้องไม่ทราบ ค่าแพทย์ไม่ทราบ รู้แต่ว่าเบิก เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงกับประกันสังคมเนี่ย สองหมื่นสามพันห้าร้อย เพราะฉะนั้นคือ other แล้วก็จะเท่ากับ total ค่ะนี่กรณีที่ เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง อันอื่นเหมือนกันนะคะ ด้านบนส่วนอื่นๆจะจะเหมือนกับคนไข้ทั่วๆไปส่วนเนี้ยนะคะ ที่จะต้องปรับ อันนี้แจกแจงค่าห้องค่าแพทย์ไม่ได้